การของเรานะคะ ออกอากาศไปได้หนึ่งสัปดาห์ ปรากฏว่ามีผู้ชมทางบ้านหลายท่านค่ะ บอกว่ารายการของเรานับคะแนนโดย
ตอแหลอีก
ไม่ยุติธรรมค่ะ เป็นการโกงกินประเทศชาติบ้านเมืองทำให้เกิดการแบ่งพรรคแบ่งฝ่ายออกเป็นหลายสี ดังนั้นวันนี้เราจะโชว์ผลคะแนนรวมทั้งหมดของ
เกี่ยวอะไรกัน
super stone จากซีซั่นที่แล้วค่ะ
ขนาดเราบ่ได้ อ่านซะอ่านบ่ออก
จากอาทิตย์ที่แล้วสิคะ นี่ค่ะ เห็นไหม
เห็นหน้าด้วย
ค่ะ นี่ค่ะ ท่านผู้ชมดูนะคะ จะสังเกตว่าผู้ที่ได้คะแนนโหวตน้อยที่สุดนั้นก็ได้น้อยจริง ๆ เพราะฉะนั้นคุณอย่ามาเถียงดิฉันค่ะ เข้าใจไหม ถ้าคุณยังไม่เข้าใจอยู่คุณมาเคลียร์กับดิฉันที่บริษัท บริษัทของฉันนับคะแนนโหวตด้วยมือ คุณรู้ไหมว่ามันเหนื่อยแค่ไหน ก่อนที่ฉันจะได้ผลโหวตอันเที่ยงธรรมนี้ออกมา ดูค่ะ ใครได้เยอะที่สุดคะ ใครได้เยอะสุดอย่าไปโหวตให้มันอีกค่ะ มันเยอะแล้ว พอแล้วค่ะ โอเคค่ะ ในเมื่อทุกท่านเห็นในความเที่ยงธรรมของบริษัทดิฉันแล้ว เอาเป็นว่าต่อไปนี้คงจะไม่มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นกับบริษัทฉันอีก
สี่หกใครสี่หก
ใครมีปัญหาจะต้องโดน
สี่ใคร
โหวตออกนะคะ นะคะ โอเคค่ะ ในเมื่อทุกคนรู้กันแล้วว่าผลคะแนนเป็นเยี่ยงไร เพราะฉะนั้นจงโหวตเข้ามาค่ะ สำหรับผู้ได้คะแนนเยอะที่สุดในสัปดาห์นี้นะคะ
ไอ้เขียนโหวตเขียนโหวตตัวถูก
โอ้มันหลายตัวเลขค่ะ ดูกันเอาเอง ไม่ได้ใบหวยนะคะ โปรดรู้ไว้ด้วย โอเคค่ะ อย่าลืมโหวตกันเข้ามาค่ะสำหรับวีคนี้ขายโฆษณาค่ะ เพชรดีกีสวัสดีค่ะ